กลับเข้ามาช่วงที่2นะครับช่วงแรกเราได้คุยหรือว่าได้ฟังสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์ไปแล้วนะครับแต่กลับมาในช่วงนี้ถึงแม้ว่ามาตรการเยียวยาต่างๆจะเริ่มทยอยออกมารวมไปถึงการผ่านเรื่องของพระราชกำหนดกู้เงินจำนวนถึง1ล้านล้านบาทแล้วก็ตาม แต่จนถึงวินาทีนี้หนึ่งกลุ่มที่เรามักจะเห็นว่าใครเข้ามาเป็นรัฐบาลก็จะท่องติดปากเอาไว้ว่าต้องช่วยเกษตรกรต้องช่วยเกษตรกร แต่จนถึงตอนนี้กลุ่มเกษตรกรเองยังไม่มีความชัดเจนในการเยียวยาช่วยเหลือจากภาครัฐมากสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่เรื่องของภัยแล้งตั้งแต่เรื่องของสงครามการค้าจีนกับสหรัฐที่ทำให้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำจนกระทั่งมาดาบที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องของวิกฤตไวรัสโควิด -19 วันพรุ่งนี้ครับ 14 เมษายน อาจจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นแต่วันนี้เราลองมาฟังแขกรับเชิญของผมกันก่อนว่าเราจะเอาอย่างไรดีกับภาคเกษตรนะครับคุณประภัสร์ปัญญาชาติรักษ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติครับสวัสดีครับคุณประภัสร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประภัสร์ได้ยินผมชัดเจนนะครับ
ครับผม ได้ยินครับแต่ว่า ขออภัยนะครับพอดีผมอยู่ในฟาร์มที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับสัญญาณอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับครับ
ฮะ แม่ ก็ต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่น่าอิจฉานะอยู่ในฟาร์มห่างไกลผู้คนด้วยใช่ไหมคุณประภัสร์
ใช่ครับใช่ครับอยู่ในฟาร์มกับลูกครับ
ครับเอาละครับคุณประภัสร์จนถึงวินาทีนี้อย่างที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมไปว่า
ครับครับ
กลุ่มนั้นกลุ่มนี้แม้กระทั่งกลุ่มของตลาดหุ้นตลาดเงินตลาด เรื่องของตราสารหนี้เรื่องของนายทุนต่างๆก็ดูเหมือนว่าแผนการเยียวยาจะชัดเจนมีการทุ่มเงินลงไปนับแสนแสนล้านบาทแต่พอมาพูดถึงกลุ่มเกษตรกรที่ปกติแล้วเป็นฐานคะแนนเสียงแบบชนิดที่เรียกว่าใครเข้ามาก็จ้องจะหาคะแนนเสียงเนี่ยจนถึงณขณะนี้ยังไม่ชัดเจนเลยคุณประภัสร์มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตเริ่มอย่างนี้นะครับว่า ก่อนอื่นทั้งหมดเนี่ยต้องขอขอบคุณรัฐบาลขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านรัฐมนตรีคลัง
ฮะ
นะครับที่ได้ มีการบริหารจัดการในระหว่างนี้นะครับ ค่อนข้าง มีประสิทธิภาพในกรณีการควบคุมการระบาดของเชื้อโรค ไวรัสโควิดนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีมาตรการการเงินเนี่ยเอามาเยียวยาในหลายภาคส่วน
ฮะ
นะครับซึ่งทางเราก็ชื่นชมได้เห็นด้วย นะครับแต่ว่าสิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยรอกันอยู่ก็คืออยากจะเห็นเนี่ยการเยียวยาภาคเกษตรโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรในชนบท
ครับ
นะครับก่อนที่จะลงไปถึงรายละเอียดนะครับขออนุญาตนิดเดียวครับท่านผู้ฟังครับ ต้องยอมรับจริงๆครับว่าภาคชนบทของเรานะครับเป็นภาคที่สำคัญมาก ในแง่ของการผลิตอาหารเพื่อความมั่นคงของชาติ นะครับในแง่ของการทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับกรณีเกิดวิกฤตการณ์ของชาติ
ครับ
นะครับ ทุกครั้งที่มีวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจของชาติเนี่ย นะครับภาคชนบทเนี่ยก็เป็นภาคที่อบอุ้ม นะครับอาทิเช่น ในระหว่างนี้นะครับตอนนี้ก็จะมีลูกหลานเนี่ยหลั่งไหลกลับเข้ามาในชนบท นะครับถ้าตกงานจากภาคการท่องเที่ยวภาคโรงแรมภาคบริการอื่นๆ นะครับก็จะกลับบ้านมาอยู่กับครอบครัว นะครับเพราะที่บ้านในชนบทก็ยังมีข้าวให้กิน
ฮะ
ยังมีที่ซุกหัวนอน นะครับก็จะถือว่าเป็น
ครับ
social safety net ที่อบอุ่นมากของสังคมไทย
ฮะ
นะครับแต่ทีนี้ปัญหาใหญ่ที่ตามมาก็คือ ผมเข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยก็คงจะมีข้อมูลพอๆกันก็คือภาคชนบทของประเทศไทยเนี่ย อ่อนแอมาก นะครับ พึ่งตนเองไม่ได้ จะพูดว่าล้มละลายทางเศรษฐกิจเนี่ยก็สามารถ พูดได้ นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการผลิตเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ
อืม
นะครับมีปัญหาหนี้สินรุงรังมาก ไม่มีครัวเรือนไหนไม่เป็นหนี้
ซึ่งมันเป็นปัญหาเรื้อรังมา3 4 50ปีแล้วนะคุณประภัส
ยาวนาน ยาวนานมากยาวนานมากแต่ถึงกระนั้นเนี่ยภาคชนบทเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ของตนเองได้อยู่
ฮะ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยก็อยากจะเห็นเนี่ย การแก้ปัญหาภาคชนบทและภาคเกษตร ในชนบท นะครับให้เป็นที่พึ่งเนี่ยในระยะยาวได้ และสามารถจะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคชนบทได้ขอเริ่มนี้ครับวันนี้ในการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษา นะครับที่ท่านนายกได้ตั้งขึ้นมานะครับวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ฮะ
ทางกับผมเองเนี่ยประชุมทาง video conference ซึ่งผมก็ได้เข้าประชุมด้วย นะครับประชุมจากฟาร์มที่ลำปางไปที่สภาพัฒน์ สิ่งที่กับผมเนี่ยในฐานะของประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ย ได้นำเสนอก็คือมาตรการระยะสั้น นะครับเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยที่ออกข่าวมาว่าจะมีการเยียวยาเกษตรกรเนี่ยโดยการจ่ายเป็นเงินสดให้ทุกครอบครัว นะครับเท่าที่ฟังดูเบื้องต้นเนี่ยก็เหมือนกับ
ครับ
อาชีพ กลุ่มอื่นๆก็คือจ่ายเดือนละ 5,000 อย่างน้อยที่สุด3 เดือนก่อน
ฮะ
ก็เป็นเงิน 15,000 ซึ่งตรงนี้ทางเรา ก็ พร้อมนะครับแล้วก็ชื่นชมท่านนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าพี่น้องเกษตรกรในชนบทเนี่ยแบบนี้ อ่อนแอมากและขาดกำลังซื้อมากเดือดร้อนกันมาก นะครับตรงนี้ตรงเป้าที่สุดเลยนะครับจากที่เชยให้เป็นเงินสดเนี่ยลงไปเป็นครัวเรือนเกษตรกรในชนบทเลย
ครับผมเข้าใจว่าจำนวนก็น่าจะประมาณใกล้ๆกับที่เขาเยียวยาผู้ประกอบคนอาชีพอิสระก็คือสัก
มาตรการระยะสั้นเนี่ย
8-9 ล้านครัวเรือน
ใช่ครับ
ฮะ
นะครับตรงนี้จะส่งผลทำให้กำลังซื้อของพี่น้องในชนบทเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นแน่นอนก็จะมีผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยนะครับให้มีเงินกระแสเงินหมุนเวียนในระบบมากขึ้น นะครับพี่น้องเกษตรกรในชนบทเนี่ยก็จะเดือดร้อนน้อยลงอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็จะมี เม็ดเงินในการจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวปลาอาหารเอาไว้รับทานหรือเอาไว้สำหรับลูกหลานเนี่ยที่ตกงานกลับจากเมืองใหญ่ๆนะครับสำรองอาหารไม่ได้ ตรงนี้พวกเราทุกคนเห็นด้วยเลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าจะให้ได้เป็น6 เดือนเนี่ยก็ยิ่งชื่นชมท่านใหญ่เลยอันนี้
ฮะ
ก็ให้กำลังใจท่านนะครับ มาตรการที่เราเสนอเพิ่มเติมก็คือ เนื่องจากปัญหาเรื่องไม่มีเงินใช้เนี่ย เราเจอปัญหาภัยแล้งมา2 ปีติดต่อกันยิ่งปีนี้แล้งจัดเลย
เออ
นะครับในฟาร์มผมเนี่ยมีสระน้ำอยู่ 4-5 สระ ใกล้จะแห้งขอดหมดแล้ว
ครับ
นะครับฝนก็ไม่ตกเลยปีนี้ฟ้าฝนไม่ปราณีพวกเราเลย
ฮะนี่ขนาดวางแผนไว้แล้วนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ผมวางแผนในฟาร์มมีขุดสระเก็บน้ำไว้เนี่ยเป็นฟาร์มพออยู่ 4-5 สระใหญ่ๆนะครับก็ยังเดือดร้อนอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องภัยแล้งเนี่ยเป็นปัญหาที่ถมทับลงมาซ้ำเติม
ครับ
นะครับที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเดือดร้อนกันมากสิ่งที่เราอยากเห็นรัฐบาลทำก็คือ ให้พักหนี้เกษตรกรทั้งระบบเลย อย่างคือไม่ต้องจ่ายต้นไม่ต้องจ่ายดอกแล้วครับแต่ว่าโฮไว้ นะครับแล้วก็หยุดเอาไว้รัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยในระหว่างนี้ในราคาต้นทุนให้กับเจ้าหนี้ทั้งหลาย
หมายความว่า
นะครับซึ่ง
เกษตรกรจะเป็นหนี้อยู่กับใครก็ตามสถาบันการเงินนั้นจะเป็นธนาคารพาณิชย์ธนาคารเอกชนก็ให้พักหมดเลยว่าง่ายๆ
ใช่ สมควรพักว่าเขาไม่มีปัญญาใช้จริงๆในระหว่างนี้มาดูนะครับในชนบท
ครับ
เงียบมาก นะครับ ตลาดนัดเนี่ยถูกปิดมาหลายสัปดาห์แล้ว
ฮะ
พี่น้องเกษตรกรที่ในอดีตเนี่ยเคยปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกผักเลี้ยงไก่เอามาขายตลาดสดได้เนี่ย ตอนนี้ต้องเอามาแจกกันกินนะเพราะเน่าหมดไม่รู้จะขายที่ไหน
ครับ ครับ
มีคนสั่งไก่ผมไปส่งเชียงรายเนี่ยส่งออกไปลาวไปจีนเนี่ย
ฮะ
ผมเลี้ยงไก่พื้นเมืองอยู่เนี่ยส่งไม่ได้เพราะ พรมแดนปิดหมด
ฮะ
ส่งไก่ข้ามเขตก็ไม่ได้
อืม
ส้มโอผมเนี่ยอยู่ในห้องเย็นเนี่ยเต็มไปหมดเลยวันนี้ขายไม่ได้ต้องแจกกันกินอ่ะ
ครับคือคุณประภัสกำลังบอกว่าขนาดเกษตรกรที่วางแผนอย่างคุณประภัส
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ ใช่
ยังหนักเลย
ทั้งเดือดร้อนเลย
แล้วพี่น้องเกษตรคนอื่นๆจะเป็นยังไงว่าอย่างนั้นเถอะถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับมะม่วงไม่ต้องพูดถึงผมคิดว่าปีนี้จะถูกมากคนไทยเตรียมบริโภคมะม่วงถูกได้
ฮะ ครับ
เพราะมันจะล้นประเทศนะครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างนี้สมควรอย่างยิ่งเลยครับที่รัฐบาลจะพิจารณาเนี่ยเพื่อจะไม่ให้ไปถมทับเกษตรกรให้หนักมากกว่านี้ก็คือช่วยเธอนะครับต้อง6 เดือนก็ยังดีให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปก่อน
เอาละครับคุณประภัสเดี๋ยวเราหยุดกันตรงนี้สักครู่เดียวผมขอเวลาพักตามเวลานิดเดียวแล้วกลับมาช่วงสุดท้ายให้คุณประภัสสรุปแล้วผมมีคำถามเพิ่มเติมสักนิดหน่อยนะครับ
นะครับ ได้ครับ ได้ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ครับครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ กลับเข้ามาครับแน่นอนภาคเกษตรเป็นภาคที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมปกติคุณประภัสแขกรับเชิญบอกว่านี่คือหลังพิงนี่คือเบาะพิงให้กับคนในเมืองทั้งหลายทุกวิกฤตเศรษฐกิจแต่รอบนี้เกษตรเองก็ไม่รู้ว่าจะทนไปได้อีกนานแค่ไหนหลากหลายปัญหาเหลือเกินที่รุมเร้ามาคุณประภัสครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณประภัสครับต่อเลยครับ
ครับ นิดเดียวครับก่อนจะพูดถึงเรื่องมาตรการระยะยาวนะครับสิ่งที่อยากจะเห็นเวลานี้เพิ่มเติมจากรัฐบาลก็คือเรื่องกรณีเช่าซื้อเครื่องจักรกลเกษตรทั้งหลายเนี่ย
ฮะ ครับ
ยังไม่มีมาตรการออกมาเลยไม่ได้เช่าซื้อรถยนต์ ลีสซิ่งทั้งหลายนะครับ
ครับ
รถไถรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าว farm machine ทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเสนอจากเวทีนี้ไปนะครับ เพื่อผู้มีอำนาจรับฟังอยู่นะครับจะได้เพิ่มมาตรการเรื่องกรณีเกษตรกรเช่าซื้อเครื่องจักรกลเกษตร
ฮะ
สมควรที่จะในการผ่อนปลนไม่ให้ยึดรถในระหว่างนี้
ครับเอาละครับต่อเลยครับ
นะครับโอเคครับ ระยะยาวนะครับ สิ่งที่อยากจะเห็นก็คือผมเชื่อมั่นได้ว่าทุกๆวิกฤตการณ์จะมีโอกาสอยู่ นะครับคราวนี้เนี่ยหากว่ารัฐบาลเนี่ยและส่วนราชการเข้าใจมันเนี่ย ก็สามารถจะใช้โอกาสนี้เนี่ยในการปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรในชนบท นะครับให้มีความยั่งยืนและมั่นคงมากขึ้น นะครับ
ฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งเสริมแต่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวทั้งหมดเลยอาทิเช่นภาคเหนือบ้านผมเนี่ยปลูกข้าวปลูกข้าวโพดปลูกอ้อย เป็นหลัก นะครับภาคอีสานก็อ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดภาคใต้ก็ยางพารากับปาล์มน้ำมัน นะครับอยากจะเห็นให้มีการปรับโครงสร้างการผลิตเนี่ยให้แต่ละครัวเรือนเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น
ฮะ
เช่นการทำฟาร์มผสมแบบของผมนี่แหละครับ
ครับ
จะมีความมั่นคงมากขึ้นใน ลดแรงปะทะจากความเสี่ยงมากขึ้น แล้วก็ให้มีความรู้มากขึ้น ให้มีมาตรการหรือนโยบายเนี่ยในการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้นตรงนี้เนี่ยที่จริงเนี่ย ทางกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์เนี่ยและนวัตกรรมเนี่ยมีความรู้อยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ในสถาบันการวิจัยเยอะแยะอยู่แล้ว สามารถจะต่อเชื่อมให้เอางานวิจัยพัฒนาเนี่ยเอามาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้เลย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีหน่วยงานกลางทำหน้าที่นี้
ครับ
นะครับกระทรวงเกษตรก็ไปของกระทรวงเกษตรกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ไปต่างคนต่างไปไม่เคยประสานงานกันเพื่อเอางานวิจัยพัฒนามาใช้ประโยชน์คราวนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยถึงเวลาแล้วนะครับ
อืม
บูรณางานกันเชื่อมกันถ้าไม่มีหน่วยงานไหนทำเนี่ยสภาเกษตรพร้อมจะเป็นตัวการเชื่อมให้
ฮะ
นะครับแต่ว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยต้องมี authority ให้เราทำ
ครับ
นะครับถ้าไม่มีเนี่ยก็ต่างคนต่างทำเหมือนเดิมท้ายที่สุดเนี่ยหลังวิกฤตการณ์ผ่านไปเนี่ยปัญหาเดิมก็ยังคงอยู่และหนักมากขึ้นกว่าเดิมอีก
มันก็จะวนกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ครับ ถึงเวลาควรจะปรับเปลี่ยนการผลิตนะครับ
คือโอกาสในการ set zero มาถึงแล้วว่างั้นเถอะคุณประภัสถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับให้สร้างหน่ออ่อนแห่งเกษตรกรรุ่นใหม่นวัตกรรมใหม่มีการผลิตแนวทางใหม่
ครับ
มีเกษตรกรคุณภาพใหม่ โดยรัฐบาลเองเนี่ย สมควรที่จะตั้งกองทุนปรับเปลี่ยนการผลิตไว้ที่ธกส.เลย นะครับ
แล้วนายทุนใหญ่เขาจะยอมเหรอคุณประภัส นายทุนทางด้านเกษตรใหญ่ๆยักษ์เขาจะยอมเหรอครับ
ถ้ารัฐบาลเนี่ย ไปเข้าข้างนายทุนยักษ์ใหญ่มากเนี่ยประเทศไทยก็จะวนอย่างนี้แหละครับไม่จบไม่สิ้นหรอกครับ
อย่างเรื่องข้าวอย่างเงี้ยคุณประภัส
แล้ววัน ครับ
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนโตมาเนี่ย ผลิตภัณฑ์ผลผลิตข้าวเราคุณภาพการผลิตข้าวเราทำไมนายทุนนั้นถึงผลิตได้เก่งขึ้นทำข้าวถุงขายรวยขึ้นแต่ทำไมเกษตรกรไทยถึงได้จนลงจนลงทุกปีเลยผมไม่เข้าใจ
ที่จริงเรื่องข้าวเนี่ยพูดได้ยาวเลยครับ
<laughs> เอาไปว่าเดี๋ยวไว้วันไหนเรามาคุยกัน
แต่ไม่ทัน ได้
ไอช่วงโควิดแต่นี่มีมาตรการสั้นมีมาตรการยาวตรงนี้ผมถามคุณประภัสก่อนนะ
ครับ ครับ
ฟังแล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติคนคิดไม่ดีเขาก็จะบอกว่าเอาอีกแล้วเกษตรกรคุณเรียกร้องอีกแล้วจะต้องอุ้มจะต้องพักจะต้องแจกพักนี่ต้องพักแบบทุกแบบเลยคนอื่นเขาก็เดือดร้อนนะรอบนี้มันไม่ใช่แค่เกษตรกรนะมันเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเดือดร้อนทุกคนคุณจะเรียกร้องฝ่ายเดียวได้เหรอคุณประภัส
ครับ ครับ เรามีข้อเสนอที่ตายติดคราวนี้ครับ ก็คือถ้ารัฐบาลเนี่ยยอมเนี่ยอย่างน้อยตั้งทุนประเดิมให้หรือใช้กองทุนเนี่ยภายใต้ธกส.เองรัฐบาลเองเนี่ยทำให้เป็นนโยบายรัฐบาลซะเป็น PFA ซะ แล้วก็อุดหนุนดอกเบี้ยให้กับธกส.เพื่อที่จะให้ธกส.เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเป็นเจ้าภาพ ในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิต
ฮะ
โดย อาจจะเป็นพอร์ต 50,000 ล้านบาท ให้กับเกษตรกรเนี่ยทำเรื่อง ในการขอปรับเปลี่ยนการผลิตของตนเองภายใต้กรอบที่เรามีให้
อ่า เข้าใจละเข้าใจละ
และ ภายใน5 ปี
ฮะ ครับ
ไม่มีดอกเบี้ย5ปีเป็น venture fund เลยครับไปทำให้เลยหรือจะเป็น soft loan ก็ได้แต่ว่า
อ่า ครับ คือถ้าคุ ณเปลี่ยนจากปลูกพืชเชิงเดียวถ้าคุณเปลี่ยนจากการเกษตรแบบเดิมคุณมาทำผสมผสานมีการวางแผนคุณมาเอาเงินกู้ไปซอฟท์โลนให้เลยไม่มีดอกเบี้ยให้ 5 ปี
มาเป็น ใช่ครับ เอาไงทั่วไป soft loan ให้ 5ปีและ5ปีนี้ หลังจากโครงการนี้ผ่านไปแล้วเกษตรกรเข้าโปรแกรมแล้วเนี่ย จะต้องไม่รับเงินชดเชยจากรัฐอีกต่อไปจะต้องพึ่งตัวเองให้ได้
อ๋อเออน่าสนใจนะ
นี่คือเงื่อนไข
ครับ
นี่คือเงื่อนไข
ครับ
นะครับเป็นมวยยก5ที่รัฐบาลจะให้แล้ว
อืม
นะครับสังคมไทยเนี่ยจะให้ในส่วนนี้แล้วก็ให้และจบ ทุกคนต้องพึ่งตัวเองให้ได้
อ่า
เกษตรกรไทยต้องยืนบนลำแข้งตัวเองให้ได้
ฮะ
นะครับ5 ปีจบก็คือจบแล้วก็จะไม่มีการรัฐจะต้องไม่เรียกร้องจากรัฐบาลอีกจะต้องไม่มีการให้เงินชดเชยอีก
ครับ
นะครับเป็นมวยยกสุดท้ายแล้วที่ เกษตรกรเองเนี่ยจะต้องคิดอ่านตัดสินใจไม่งั้นก็ต้องเลือกอาชีพนี้เลย
ฮะแหมน่าสนใจคุณประพัฒน์ผมขอเกาะติดเลยนะผมขอเกาะติดเลยแล้วก็ขอเอาคมชัดลึกคืนนี้ส่งต่อไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยว่าถ้าไม่อย่างนั้น
นะครับเพราะว่า ครับได้ครับ
ก็จะมีเรื่องแบบนี้ปีนี้น้ำแล้งก็ต้องชดเชยปีหน้าน้ำท่วมก็ต้องชดเชยอีก
ใช่ ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะโอ้น่าสนใจน่าสนใจครับ
ครับ ครับครับยินดีครับ
แล้ว
ก็มีที่ ครับเชิญครับเชิญครับ
ฮะ คุณประพัฒน์แล้วอย่างนี้เนี่ยขอกลับมาเหตุการณ์เฉพาะหน้าก่อน ถ้าพรุ่งนี้ข่าวแว่วๆมา 14 เมษายนอาจจะเริ่มกำหนดกรอบว่าใครเป็นเกษตรกรเพราะหลายคนบางทีพักจากการเป็นเกษตรก็มาขับแท็กซี่ก็มีรับเงินไปแล้วก็มี ตรงนี้เขาจะตัดเลยนะไม่ให้ซ้ำซ้อนเลยใครรับเงินไปแล้วจากโครงการไหนก็ตามไม่ได้อีกเลยคุณประพัฒน์ตรงนี้เห็นด้วยไหมหรือยังต้องจ่ายเขาในฐานะที่เป็นเกษตรกรอีก
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติของเกษตรกรอยู่ที่กระทรวงเกษตรเนี่ยหรือสภาเกษตรกรหรือหน่วยงานไหนเนี่ยไปขึ้นทะเบียนเอาไว้ นะครับในนั้นอาจจะบอกว่าอาชีพหลักคืออะไร
ฮะ
เกษตรกรไทยเนี่ยใครก็รู้นะครับช่วงฤดูกาลเนี่ยก็มาทำนา
ฮะ
ทำไร่ ช่วงนอกฤดูกาลเนี่ยจะให้นอนอยู่บ้าน เฉยๆได้ไง4 เดือน 5 เดือนก็มารับจ้างทั่วไปมาขับแท็กซี่
ครับ อืม ครับ
ไอ้นี่เป็นรายได้นอกภาคเกษตรที่เขาจะต้องหา
ฮะ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักใหญ่ๆก็คือรายได้หลักมาจากอะไรอาชีพหลักคืออะไร อย่างผมไปเนี่ยอาชีพหลักคือเป็นเกษตรกร
ครับ
อาชีพเสริมเนี่ยก็อาจจะไปรับจ้างบรรยายนู่นบรรยายนี่ได้แต่ว่าเป็นรายได้น้อยมาก
อาชีพเสริมเป็นรัฐมนตรี
ใช่เป็นไปได้อยู่
<laughs> ฮะ
อย่างเกษตรกรทำนาเนี่ยเป็นหลักเลย
ครับ
แต่อาชีพเสริมเนี่ยไปรับเหมาไปรับจ้างเป็นลูกจ้างก่อสร้าง
ฮะ
ไปรับจ้างตัดอ้อย
ฮะ
ก็ประเทศไทยออกแบบระบบเศรษฐกิจมาอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนี่ คือให้เกษตรกรทำนาก็ทำนาอย่างเดียวทำไร่ก็ทำไร่อย่างเดียวไม่เคยสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจอื่นใดในหมู่บ้านในตำบลเลย
อ่า ครับ
ประเทศนี้ไม่มีนะในตำบลนอกนานอกทำไร่เนี่ยเงียบมากหนุ่มสาวหายหมดเพราะไม่มีงานทำไง
ฮะ ครับครับ
แล้วท่านจะให้เขาอยู่บ้านทำอะไร
เข้าใจคือเพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีซ้ำซ้อนบ้างก็หลับหูหลับตาบ้างว่างั้นเถอะ
ไม่เลยเขาต้องมาบอกจริงๆเลยว่ารายได้หลักเขาคืออะไรอาชีพหลักเขาคืออะไร
อ่า
ไม่ใช่ว่ารายได้หลักก็คือรับเหมาก่อสร้างมี มีสวนลำไยอยู่นิดๆหน่อยๆมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรอย่างนี้ต้องไม่อนุญาต
เอาได้แค่อาชีพเดียวว่าง่ายๆคุณประภัสถ้ารับของอาชีพอิสระแล้วคุณไม่ต้องมาขึ้นทะเบียนเกษตรแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ต้องดีดออกเลยอย่างนี้ก็คือห้ามซ้ำซ้อนนะ
ใช่ก็ต้องแฟร์กับคนอื่นเขาด้วย
ได้ ได้ขอบคุณมากนะครับคุณประภัสครับ
นะครับนะครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับนั่นก็คือเสียงของคุณประภัสปัญญาชาติรักษ์นะครับประธานสภาเกษตรกรไทยนะฮะคุณผู้ชมก็ แน่นอนก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะว่า ภาคที่อ่อนแอมากที่สุดเราทุกคนรู้ครับคือภาคเกษตรเมื่อถึงวันวันหนึ่งยังไงก็ตามทุกคนต้องได้รับการเยียวยาถ้าฟังจากคุณประภัสแล้ว ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้หรือไม่คุณผู้ชมลองตัดสินดูนะครับและกลับมาพบกับผมและคมชัดลึกได้ทุกค่ำคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ครับวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ